สวัสดีค่ะ ยังคงติดตามเรื่องข่าวคราวสวัสดิการจากภาครัฐนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะสำหรับสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทางรัฐจ่ายอะไรให้บ้างนะคะ รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางค่ะ ได้เปิดเผยถึงโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ผู้มีสิทธิ์จะสามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ซึ่งในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ผู้มีสิทธิ์ก็จะได้รับสิทธิ์นะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งเป็นวงเงินสิทธิไม่สามารถที่จะถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไปนะคะ นั่นก็คือวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ยืนยันตัวตนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ และเริ่มใช้สิทธิ์วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ ยกเว้นผู้ผ่านสิทธิรอบอุทธรณ์และกลุ่มตกหล่นค่ะ รวมทั้งผู้ผ่านสิทธิที่ดินเพิ่มเติมนะคะ จะได้รับสิทธิ์การทบสิทธิวงเงินซื้อสินค้า หก เดือน ก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ รวมเป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือนค่ะ เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ ประกอบด้วยการใช้บริการ บขส รถไฟ ขสมก รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการค่ะ และในการจ่ายเงินสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จะเป็นเรื่องของเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน โดยจ่ายตั้งแต่ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยทางรัฐนะคะ เขาจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะ ของผู้ที่มีสิทธิ์ค่ะ แต่สำหรับผู้สูงอายุนะคะ อาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือคนพิการนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของตัวเองได้นะคะ ทางรัฐเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่นนะคะ ที่ทางผู้มีสิทธิ์ได้ยื่นหนังสือยินยอมไว้แล้วที่สำนักงานคลังจังหวัด หรือที่กรมบัญชีกลางค่ะ แต่ก็จะเป็นการจ่ายให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหก และได้ยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีนะคะ ภายในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ การจ่ายสวัสดิการแห่งรัฐของรัฐบาลนะคะ สำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ จะมีในรอบของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จะเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัว สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ์ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทค่ะ สำหรับคนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ และเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยเพิ่มมาอีก สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ จะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ และได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท ที่ยืนยันตัวตนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ ยกเว้นผู้ที่ผ่านสิทธิ์รอบอุทธรณ์นะคะ และยังรวมถึงกลุ่มตกหล่นนะคะ รวมทั้งผู้ที่ผ่านสิทธิที่ดินเพิ่มเติมนะคะ จะได้รับการทบสิทธิเงินเพิ่มเบี้ยความพิการนะคะ ของเดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตามเดือนที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเรามีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ call center นะคะ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือ call center ของกรมบัญชีกลางค่ะ ในวันและเวลาราชการนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามจนจบคลิปนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ ทางไม้เท้า channel นะคะ ก็จะนำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ